วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับก็มีตู้เพิ่มโอกาสมาอีก1รอบแล้วนะครับก็เป็นตู้ จับนะฮะระหว่างตัวบอสกับ Cony นะซึ่งผมก็อยากได้ตัวละคร Cony ในรอบนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมรีวิวตัวมูลในอำเภอไปแล้วเนาะก็อยากรีวิวนะ Cony เจ้าสาวบ้างว่าเฮ้ยเป็นยังไงนะครับเนื่องด้วยมีความสามารถ barrier สมบูรณ์แบบหมายเลขบวกก็คือ barrier plus นะครับ เรียกได้ว่าแบบ โอกาสติด 100% นะครับแล้วเป็นอมตะ7วิเรียกได้ว่าปล่อยอมตะ7วิได้เลยนะครับและตัวนี้เป็นตัวชนสายพลังนะครับแร่ธาตุก็ไม่เยอะความสามารถ9ดาวให้ดีก็เป็นต่อต้านปฏิบัติการก็คือต่อต้าน5วินาทีความสามารถใหม่ในรอบนี้นะครับในเดือนนี้เนาะอ่ะ เรื่องระยะยืนนะครับระยะยืนของเรนเจอร์เนาะสายพลังก็นี่เลย45ผมว่าดีนะจะได้ชนใกล้ๆไปเลยนะครับได้ buff วิ่งไปก็เป็นอมตะ7วินะครับมีต้านเดิม30นะครับหลบ0 skill 1นะฮะ cooldown 6 skill 2 cooldown 9วินะครับอัตราใช้ skill ก็30 30ก็อาจจะต้องเติมไหมต้องไป test ดู skill แรกนะครับเป็น damage นะอันนี้ cooldown ไวนะครับแต่ไม่มีทะลุอมตะนะครับเป็น damage กระเด็นบวกกับยกเลิกการฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับส่วน skill 2นะเป็น skill buff นะครับที่ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มหลบทักษะเพิ่มการต้านทักษะนะครับก็ตัวนี้ใครเปิดได้ก็เป็นตัว buff วิ่งได้นะครับแล้วตัวเขามี barrier สมบูรณ์แบบอีกอะ buff ปุ๊บแล้วก็วิ่งครบเครื่องจริงนะตัวนี้นะเดี๋ยวผมมารับตั๋วกาชาเพิ่มกันเดี๋ยวเราเปิดหากันในคลิปนี้กันแบบหนักๆเลย เนื่องด้วยนะครับผมหายไปหลายวันนะครับไปถ่ายงานมาค่อนข้างเหนื่อยก็พักผ่อนอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ร่างกายก็เริ่มที่จะไหวมากขึ้นแล้วก็จะมาทำคลิปนะครับมาลงเรื่อยๆแล้วนะครับอ่ะขอใส่สุดนะครับอันนี้เป็น ID คาราเมลนะครับผมดองตั๋วไว้ค่อนข้างนานนะครับดองของไว้นานอยู่เหมือนกันก็จะใส่ให้หมดเลยตั๋วที่มี นะ อันนี้น่าจะรับหมดแล้วไหม รับให้หมดนะฮะมีกี่ใบแล้วก็เรื่องตั๋ว 10.5 ปีด้วยนะครับมีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าจะทันไหมยังไงก็ทันนะถ้าเกิดว่าเราเล่นตั้งแต่วันแรกๆที่ผมทำคลิปไปหรือว่าใครมาเล่นตอนนี้ก็ยังทันนะครับในเรื่องของตั๋วนะครับ 10.5 ปีนะฮะภารกิจหลักของเราก็คือต้องเปิดให้ครบประมาณ150เนาะถึง160ไหมอันนี้จำไม่ได้นะฮะ130เนี่ยจะได้กบ9ดาวนะครับอันนี้ก็จะเปิดให้ทุกคนดูเลยว่าตัวละครในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับที่ดีๆก็จะมีดาวินชีนะครับมูนดูริยางยังใช้ได้อยู่นะครับอย่างบราวตัวตลกก็ใช้ได้นะครับ ตัวอย่าง มันน้อยตัวที่ใช้ได้ผมนึกไม่ออกอ่ะแต่มันมีอยู่ใช้ได้นะอย่างใครจะเล่นตัวชิชชูก็ได้นะโล่สะท้อนอะไรพวกเนี้ยนะครับชิชชูนะครับแล้วก็ตัวอย่าง ตัวบินนะ Cony อลิสบินนะครับตัวกันบินอย่างแซลลี่หมากรุกเนี่ยใครเปิดได้ก็ใช้งานได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยเปิดได้ตัวละครเกลือๆแล้วไม่ได้ใช้ก็ไปย่อยนะครับเป็นแร่นะครับระดับสูงระดับกลางระดับต่ำได้เหมือนกันนะฮะตัวละครนี้ก็ใช้ได้นะเป็น Cony น้ำตัวชน อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับมูลไม่ค่อยเก่งเล่าปีก็เก่าแล้วนะครับโอ้นี่อันนี้เป็นตัว <laughs> บอสนะฮะที่ล้อนะฮะล้อกับไอตัวบอสไอ้นี่นะบอสลุงหนวดของผมนะเรียกได้ว่าโอ้โหเขย่าวงการจริงๆนะตัวนั้นทำ meta ตำนานเปลี่ยนนะฮะ meta ตำนานนี่5วิกับหยุด5วินาทีมาต้องนานเนาะตอนนี้ก็ปรับกันมาเป็นตัดแร่กับแร่พันกลับมาเล่นกันเยอะนะครับก็ดีผมเป็นทีมเพิ่มแร่กับตัดแร่อยู่พอดีก็อ่ะได้อันนี้ส่งตรงนี้ทีมนะครับก็เล่นง่ายขึ้นลีกก็ขึ้นสูงขึ้นเนาะอ่ะอันนี้ตัวเก่าแหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับพอเปิดเสร็จนะครับก็มารับรางวัลตรงนี้อาจจะขี้เกียจนะฮะผมแนะนำนะใครที่ขี้เกียจเปิดทีเดียวอย่าดองไปถึง100ถึง200เพราะว่าภารกิจเนี่ยมันสูงสุด150เนาะถ้าเราดองไปถึง100ถึง200เนี่ยมันจะขี้เกียจเปิดเพราะฉะนั้นมีเวลาก็เนี่ยมาเปิดอย่างเงี้ยแหละผมก็จะทำคลิปเปิดไปเพราะว่าเราดองไว้150แล้วมานั่งกดทีละใบมันปวดมือนะครับมีก็ดองไปนะฮะอ่ะก็ตอนนี้นะครับมีตั๋วกาชาอยู่231ใบแต่ยังไม่หมดนะฮะผมก็จะมาแลกตรงนี้อีกผมมีเหรียญตาในอำเภออยู่600อ่ะก็เอาให้สุดเลยนะครับนี่ครับ เล่นเราต้องเล่นให้สุดนะฮะ ให้รู้กันไปเลยว่าบอสจะออกไหมนะฮะบอสไม่ออกก็ขอเป็นตัวไอ้นี่ก็ได้ Cony นะ เพราะว่ามีคนถามผมมาเยอะนะครับว่าเอ้ย โอ้ย10ใบ20ใบออกกันง่ายๆเนาะแต่คนไม่ออกก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่แบบออกกันทุกคนนะฮะคือผมเปิดมาหลาย ID เหมือนกันผมก็มีความรู้สึกว่า ID ที่จะออกเนี่ยเปิดไม่ต้องเยอะ 20-30 ใบออกหรือบางคน5ใบ10ใบออกแต่ ID ไหนที่ไม่ออกเนี่ย200ใบไม่ออก300ใบไม่ออก400ใบไม่ออกอันนี้อาจจะต้องเอารูบี้เปิดยันการันตีไหมนะครับเพื่อที่จะแบบ ลุ้นในกล่องการันตีเอาประมาณนั้นเนาะอ่ะมา ลุยกันนะฮะตอนนี้ผมมีตัวกาชาอยู่266ใบก็เปิดประมาณ265ใบใส่หมดเลยฮะมาดูกันว่า ID คาราเมลจะได้ลุงหนวด ไหม ตัวแรกก็ออกมาแล้วฮะบาวสะสมตัวที่2ครับมาโอ้โหแดนขาดไม่ได้จริงๆฮะตัวแดนนะ ลุยกันต่อ ปั๊บ อินเดียแดงเจสสิก้าโอ้ชุดกี้โมโนฮะ โอ้โหเลดแรปเตอร์เฮ้ยนี่ตู้เพิ่มโอกาสนะ โอ้โหนี่ฮะ <laughs> เดี๋ยวผมดู rate ให้นิดนึงนะ rate การออกนะครับตัวบอสนะนอกกฎหมายนะหรือลุงหนวดของเรา 1.50 นะส่วน Cony ก็ 1.50 ถ้าเป็นร่าง ultra นะครับก็ 0.22 นะฮะแต่ก็ ออกมาก่อนนะฮะจะเป็นร่างธรรมดาหรือร่าง ultra ก็ได้เนาะ Cony เจ้าสาวอ่ะ โอ้โหออกเลย7ดาวอ่ะ เอ้ยรถสึกเจม โอ้โหรถเข็นแซลี่ฮะ เลดแรปเตอร์อีกแล้วซ้ำอีกแล้ว โอ้กบ7ดาว โอ้ออกเป็นหัวหน้ากองเชียร์นะครับ เหลือ190ใบแล้วฮะตอนนี้ โอ้โหเสื้อคลุมโคนี่ เอ้ยกิเมะอะไรเนี่ยเอ้ย7ดาวอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเหลือสัก140 130ยังออก7ดาวรัวเดี๋ยวขอรีเกมทีหนึ่งนะไม่ไหว เอ้ย เฮ้ยเปิดผิดเวลาหรือเปล่าวะ7ดาวยับยับเลยอ่ะขอรีเกมทีนึงนะผมว่าผมเปิดผิดเวลาแน่เลยอ่ะโอ้โห200กว่าใบนี่เปิดไปเป็นร้อยแล้วอ่ะ100กว่าแล้วไม่มาเลยฮะลุงหนวดของผมนะนี่นะ ออกมาหน่อยนะฮะ9ดาวแม็กแน่บอกเลย อย่าแบบออกยากเลยนะตัวละครเก่งนะครับ มาหน่อยครับลุงหนวดเอาหน่อย มา ไป150ใบฮะตอนนี้ โอ้โห7ดาวอีกแล้ว เอ้ยทหารยำไม้ โอ้กาลาสีครับ นักรบผู้กล้า โอ้ อันนี้ตัวเก่าฮะแซลี่รองเท้าไม่อยากได้ครับผมโอ้โหลีโอนาจิ๋วแต่8ดาวแต่8ดาวเริ่มมาแล้วนะฮะตอนนี้เหมือนจะลิมพิโก้โอ้โห ลุงหนวดของเรา ผมเหนื่อยเลยดองมาต้องนานนะมาเปิดเอาอย่างนี้เหรอเนี่ยลุงหนวด โอ้โห เฮ้ย เจมส์รถศึกครับโคนี่เจ้าสาวก็ไม่ออกเลยออกยากจังเลยรอบนี้ เป็นตัวแบบ ถ้าหมดเดือนไปก็อยู่ในตู้ปกติอะครับไอตัว โคนี่กับตัวไอเนี่ยมูนอะนะรอบเนี่ย ไม้คู่เนี่ย โอ้โหเหลือ50ใบแล้วโอ้ยโคนี่เก่า อันนี้โคนี่เก่านะโอ้ไม่ค่อยเก่งครับตัวนี้อยากได้โคนี่ตัวนี้ครับ โอ้โห46ใบตอนนี้บอสลุงหนวดไม่โผล่เลยฮะพิโก้อีกแล้วเลือดร้อน โอ้โหไซมอนนักสู้ครับ เทพีวีนัส โอ้8ดาวไม่ใช่ลุงหนวด อินเดียแดงอ่ะ10ใบสุดท้ายกาลาสี5ใบสุดท้าย โอ้เรียบร้อย265ใบ หมดไวซะเหลือเกินนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาแลกรูบี้เปิดเกียร์กันหน่อยแก้เครียดนะพอดีครับเหลือพอดีโอ้โห สุดบอกเลยว่าสุดมากฮะอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นเกียร์กันหน่อยนะเรนเจอร์เกลือเผื่อเกียร์จะดวงดีนะครับได้ขวานจันทราได้แบบ เกียร์ มีดเนาะ ดาวกระจายเงี้ย8ดาวมาหน่อยนะครับรอบแรกครับ200รูบี้ปึ๊บจันทราสักชิ้นหนึ่งมีไหม มีไหม มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า โอ้โห เงียบกริบเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย จะเกลือเกินไปละ จะเกลือเกินไปหรือเปล่าโอ้โห โอ้รองเท้าฟินิกซ์ แหวนฮะ จันทา เอ้ยจันทาไปไหนอะ โอ้เรียบร้อยครับ ID คาราเมล ก็ตามที่เห็นนะฮะ265 ใบนะฮะ บวกกับ400 รูบี้เกลือนะฮะก็ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ